อันนี้แอปเข้ามาตรงแอป scmconnect ละ อ้าว
อ่า
มันมืด แล้วก็ไปที่เติม scmpoint แล้วก็ จำนวนเงินที่เติมจะเติมเท่าไหร่
300อ่ะ
300อ่ะยืนยัน แล้วก็ไปเลือกที่ เลือกสแกน QR code มา สแกน QR code จิ้มไปอีกทีหนึ่ง
นี่นะ
แล้วก็ชำระเงิน save หรือว่าแคปหน้าจอตัวนี้ไว้ แคปหน้าจอไว้ แคปยังทีนี้ไปก็ไป หน้าบัญชีเราอ่ะ
เข้าได้ไหม
ไปหน้าบัญชีเรา
มาแล้ว
แล้วก็เข้าไป ป้อนรหัสเลย อันนี้ไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายอยู่ข้างนอกอยู่ แล้วไปที่ เดี๋ยวนะ ตรงที่สแกนจ่ายเงิน เออ นั่นแหละ แล้วก็ไปเอานั่นมา เอารหัส เอา เออ นั่นแหละ ใส่ เลือกรูปภาพ ที่เรานั่นไว้เมื่อกี้ นั่นแหละ เสร็จแล้ว
มันก็ต่อไป
แล้วก็อะไรนะ ต่อไป อ่ะคำว่าต่อไป เนี่ย มันสแกนเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
มันจ่ายให้เราเข้าบัญชีเลย
อื ม
แล้วก็ต่อไปนั่นแหละ แหละ โอเคไหม เออ กดต่อไปต่อไปก็จบแล้ว
อืมแล้วเราก็ไปเข้าตรงไปนั่น
แค่เนี้ย เงิน
แล้วก็ต่อ
เข้าไปใน SCM พอ